นี่ครับ ข้างในแห้งเลยครับนี่ เม็ดใหญ่มาก อร่อยครับเพื่อนๆ จำปาดะขวัญสตูลนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ เนื้อแห้งเลยนะครับ ตอนนี้ เนื้อแห้ง นี่ความใหญ่ นี่ ดูเม็ดนี่นะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ เพื่อนๆ สังเกตนะครับ อันนี้เปลือกสีดำแล้วนะครับ เปลือกเป็นผิวสีดำแล้ว แต่เนื้อข้างในยังเป็นแห้ง เนื้อข้างในแห้ง เดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับ ผมให้ดูต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์จำปาดะขวัญสตูลนะครับ นี่ ต้นนี้อายุประมาณ 10 ปีนะครับ เป็นลูกไม่เยอะเท่าไหร่ครับปีนี้ เลี้ยงไก่ด้วยครับ เลี้ยงไก่เบตงครับอันนี้ นี่เป็นลูกครับ ผิวเรียบเลยนะครับ นี่ผิวเรียบ นี่เป็นใบนะครับ นี่ครับ ลูกนี้แก่แล้วนะครับ ผมให้ดูนะครับ วิธีดูว่าจำปาดะลูกแก่แล้วนะครับ ดูใบเลี้ยงตรงนี้ครับ นี่ดูใบเลี้ยงตรงนี้ครับ นี่ใบเลี้ยงตรงนี้ เห็นไหม ใบเลี้ยงตรงนี้มันจะปลิดออกแล้วครับ นี่เป็นเลี้ยง แล้วก็แสดงว่าลูกนี้ครับ ลูกนี้แก่แล้วนะครับ ลูกนี้แก่แล้วสามารถเอาไปบ่มกินได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเหมือนลูกนี้นะครับ ลูกนี้เห็นไหม ใบเลี้ยงครับ เห็นไหม ใบเลี้ยงใบนี้ จากก้านนะครับ จากก้านมันยังมีใบเลี้ยง แสดงว่าลูกนี้ยังไม่แก่นะครับ ไม่สามารถเอาไปบ่มได้นะครับ ลูกนี้ยังเป็นลูกอ่อน เห็นไหม ลูกนี้นะครับ ลูกนี้ก็เหมือน ลูกนี้เห็นไหม ใบเลี้ยงยังอยู่ นี่ใบเลี้ยงใบนี้ นี่ แต่ลูกนี้ใบเลี้ยงหล่นแล้วนะครับ มันสามารถเอาไปบ่มได้แล้ว วิธีสังเกตคือ สังเกตแบบนี้นะครับ เหมือนลูกนี้ เหมือนลูกนี้ ใบเลี้ยง ใบเลี้ยงฝั่งนี้ครับ นี่เห็นไหม เพื่อนๆ เห็นไหม นี่ใบเลี้ยงตกแล้ว ใบนี้ก็แก่แล้วนะครับ ลูกนี้ ลักษณะใบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกิ่งพันธุ์กันต่อนะครับ นี่เป็นต้นจำปาดะครับ อายุ1 ปี สูงประมาณ เมตร 20ครับ อันนี้ ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับต้นนี้ต้นจะเล็กนิดหนึ่ง ราคาต่างกันครับ ราคาสอบถามทางเพจมาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตอใหม่นะครับ เนี่ย เป็นต้นเล็ก ราคาสอบถามทางเพจได้เลยนะครับ เนี่ยมีจำนวน อันนี้เป็นขวัญสตูลนะครับ เป็นจำปาดะขวัญสตูลเนื้อ สวย เนื้อละเอียดสวย นี่ นะครับ นี่ต้นใหญ่แล้ว ต้นนี้อายุปีหนึ่งนะครับต้นนี้อายุประมาณ6 เดือนนะครับ ชุดนี้ต้นนี้อายุประมาณ2 เดือน3 เดือน หลังจากที่ติดตาเนี่ย อันนี้ติดแล้วนะครับ เสียบยอดนะครับ ใช้วิธีการเสียบยอด เนี่ย